ในยุคสมัยที่เรียกว่ายุคกรีกคลาสสิก ได้มีเหตุการณ์มหาสงครามที่สั่นสะเทือนโลกยุคโบราณที่น่าจดจำเหตุการณ์หนึ่ง นั่นก็คือสงคราม Greco-Persian Wars ซึ่งมันเป็นการปะทะกันระหว่างกรีกเปอร์เซีย ในช่วงเวลานั้นกรีกยังคงมีลักษณะเป็นนครรัฐต่างๆ ในขณะที่เปอร์เซียนั้นเป็นจักรวรรดิและมีอานุภาพยิ่งใหญ่มาก สามารถปราบปรามและยึดครองอาณาจักรต่างๆไว้ในอำนาจ เป็นที่ครั่นครามยำเกรงแก่ทุกหัวระแหงในยุคนั้น และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยักษ์ใหญ่สู้กับยักษ์เล็ก มันเริ่มมาจากตรงนี้ในสมัยจักรพรรดิไซรัสที่สองแห่งราชวงศ์อาคิเมนิกของเปอร์เซีย พระองค์ได้สร้างจักรวรรดิแห่งการพิชิตดินแดน โดยได้เข้าไปปกครองเอเชียไมเนอร์ เมโสโปเตเมีย ปาเลสไตน์ และอียิปต์ ทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียในเวลานั้นยิ่งใหญ่มาก และมีพื้นที่กว้างขวางที่สุดเท่าที่ชาวตะวันตกได้เคยเห็นมา คราวที่ไซรัสมหาราชนะครับได้พิชิตดินแดนไอโอเนียที่มีชาวกรีกอาศัยอยู่ และเพื่อที่จะควบคุมไอโอเนียที่เป็นอิสระ ชาวเปอร์เซียได้แต่งตั้งทรราชให้ปกครองแต่ละเมือง นักประวัติศาสตร์ระบุว่าสิ่งนี้คือบทพิสูจน์ที่ว่าเป็นที่มาของปัญหาที่จะก่อสงครามตามมาระหว่างชาวกรีกและเปอร์เซีย บรรดาทรราชที่จงรักภักดีของชาวเปอร์เซีย ปกครองดินแดนแถบนี้อยู่หลายสิบปี จนกระทั่งนะครับเกิดความนิยมในระบอบประชาธิปไตยขึ้น ซึ่งมันแพร่หลายมาจากกรีกแผ่นดินแม่ไหลไปสู่บรรดานครรัฐตามชายฝั่งทะเลไอโอเนีย ลุเข้าสู่สมัยของดาริอุสขึ้นครองจักรวรรดิเปอร์เซีย ณเกาะที่ชื่อว่านักซอสนะครับ พวกเขาได้ทำการขับไล่ทรราชออกจากตำแหน่งที่เมืองมิเลตุส ขณะนั้นมีอริสตากอรัสรักษาการอยู่ เพื่อที่จะเอาความดีความชอบจากเปอร์เซียเจ้าอาณานิคม อริสตากอรัสจึงไปขอกำลังจากขุนนางเปอร์เซียที่ส่งมาคุมหัวเมืองที่เรียกว่าเซทรัปเพื่อไปปราบกบฏนะครับ แต่ดันซวยนะครับยกทัพไปแพ้ จากนั้นก็มีข้อมูลระบุว่าเพื่อหนีปัญหาที่จะตามมา อริสตากอรัสจึงเลือกที่จะยุยงชาวไอโอเนียทั้งหมดให้เป็นกบฏต่อกษัตริย์ดาริอัสมหาราชแห่งเปอร์เซีย แล้วการจราจรในไอโอเนียก็ขยายขึ้น แต่ไอโอเนียนะครับเป็นแค่รัฐชายขอบเล็กๆ คงไม่อาจหาญกล้าจะไปสู้กับเปอร์เซียแบบทื่อๆนะครับ ก็เลยได้ขอร้องให้ชาวกรีกแผ่นดินใหญ่ช่วย ได้เอเธนอันเป็นนครรัฐที่สำคัญนะครับร่วมด้วยอิริเทรียและปราเตีย ไอโอเนียกับพันธมิตรยกทัพไปรบกับเปอร์เซีย สามารถเผาเมืองซาดิสได้นะครับ เรียกว่ามาอย่างหงเลยทีเดียว แต่ถ้าว่าเปอร์เซียก็เอาคืนจนทำให้ฝ่ายกบฏต้องหนีเตลิดกลับไป เปอร์เซียต้องหาทางปราบพวกไอโอเนียที่แข็งข้ออยู่ราว ห้าถึงหก ปี ที่สุดก็สามารถยกทัพมาถล่มจนยับได้นะครับ ในยุทธการที่ลาเด โดยเฉพาะเมืองมิเลตุสนะครับ เจอเผาจนวอดวาย ผู้ชายก็จับฆ่า ผู้หญิงกับเด็กเอาไปเป็นทาส ข้อมูลบางแห่งระบุว่าเด็กผู้ชายถูกจับตอนด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้สามารถสืบพันธุ์ได้ จากศึกปราบกบฏคราวนั้นนะครับ แม้ทางฝ่ายเปอร์เซียจะสามารถปราบอาณานิคมกรีกในเอเชียไมเนอร์ได้ แต่กษัตริย์ดาริอุสไม่จบแค้นมาก อยากแก้แค้นพวกกรีกมาก โดยเฉพาะเอเธน จนถึงขนาดกำชับคนรับใช้ให้พูดเตือนตนว่านายท่านจำชาวเอเธนไว้ถึงสามครั้งก่อนอาหารเย็นในแต่ละวัน เหตุก่อนหน้านั้นก็เพื่อจะเป็นการตอบโต้ที่เสนอหน้ามาช่วยเหลือกบฏ และเพื่อเป็นการป้องกันอาณานิคมกรีกเกิดกบฏหรือท้าทายอำนาจของพระองค์อีก จึงจำเป็นต้องไปพิชิตรัฐกรีกในทะเลอีเจียน และบนคาบสมุทรกรีกให้สิ้นไป ในราวปี สี่ร้อยเก้าสิบสอง ก่อนคริสตกาล กษัตริย์ดาริอุสแห่งเปอร์เซียให้มาโดนิอุสลูกเขยของตนเป็นแม่ทัพยกทัพข้ามช่องเฮเลนสปอนผ่านแคว้นเทรส ซึ่งเป็นชายฝั่งด้านเหนือทะเลอีเจียน และเดินทัพทางเรือไปยังคาบสมุทรกรีก แต่ดันซวยซะก่อนนะครับ คือก่อนที่พยายามจะส่งทหารลงเรือ อ้อมแหลมของเทือกเขาแอตโทส พวกเขาก็โดนพายุซัดกระหน่ำอย่างรุนแรง ซึ่งพัดพาพวกเขาไปชนกับแนวชายฝั่งของแอตโทส ทำลายเรือ สามร้อย ลำนะครับ อ้างอิงจากงานของเฮโรโดตุสนะครับ โดยสูญเสียกำลังพลไปถึง สองหมื่น นาย จากนั้นซ้ำร้ายก็คือพวกทหารเปอร์เซียพยายามที่จะเข้าหาฝั่ง แต่มันก็ไม่ง่ายนะ เพราะเจอแต่เหมือนกับเป็นหน้าผาชันๆนะครับ ทั้งสัตว์ร้ายในทะเลก็คอยเล่นงานพวกเขาอีกด้วย และก็มาซวยอีกและลอกสองก็คือกองทัพทางบกส่วนหนึ่ง ในขณะที่ตั้งค่ายอยู่ในมาซิโดเนีย โดนชนเผ่าท้องถิ่นที่ชื่อทราเซียนเล่นงานตอนกลางคืน สังหารชาวเปอร์เซียจำนวนมาก และมาโดนิอุสได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้ด้วย แต่แม้จะได้รับบาดเจ็บ มาโดนิอุสก็สามารถปราบปรามพวกท้องถิ่นลงได้ และการยกมาครั้งนี้ก็ไม่ได้อะไรครับ จึงต้องเลิกทัพกลับไป ต่อมากษัตริย์ดาริอุสแห่งเปอร์เซียตั้งข้อเรียกร้องให้พวกกรีกทั้งหลายส่งเครื่องราชบรรณาการเป็นดินและน้ำตามประเพณีให้ไปถวายนะครับ เพื่อจะให้เป็นเมืองขึ้นส่งส่วยให้จักรวรรดิตนนั่นเอง มีหลายรัฐยอมนะครับ แต่ก็มีบางรัฐไม่ยอม เช่น เอเธน สปาร์ตา เป็นต้น ดังนั้นเปอร์เซียจึงได้ถือการปฏิเสธครั้งนี้เป็นข้ออ้างในการยกทัพไปบุก การเตรียมการของเปอร์เซียนั้นได้รับบทเรียนจากคราวที่แล้ว ทีนี้กษัตริย์เปอร์เซียจึงสั่งให้รวบรวมพลเตรียมการสงคราม ข้อมูลระบุว่าซึ่งรัฐต่างๆรวบรวมพลได้ถึงหลักแสน กองทัพขนาดมหึมาของเปอร์เซียประกอบด้วยกองทหารเชื้อชาติต่างๆ เปอร์เซียยาตราทัพมีการแบ่งกองกำลังทั้งทางบกและทางเรือ เรียกได้ว่าสะเทินน้ำสะเทินบกเลยทีเดียว คราวนี้ต้องไม่พลาด โดยให้ดาติสและอาตาเฟอร์เนสซึ่งเป็นหลานให้เป็นแม่ทัพยกทัพไป แถมยังมีฮิปปิอัสชาวเอเธนแปรพักนะครับ ซึ่งถูกขับไล่จากบ้านเกิดเมืองนอนด้วยเหตุผลทางการเมืองร่วมไปด้วย ก็คือเขาเป็นทรราชนะครับ จึงถูกขับไล่ออกจากเอเธน และเพื่อหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่เคยประสบมาคราวก่อน จึงให้เดินทัพเลียบฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้าสู่ทะเลอีเจียน โดยบุกยึดเมืองของกรีกบนเกาะต่างๆก่อน เมื่อยึดได้แล้วนะครับ กองทัพเปอร์เซียก็ใช้เมืองบนเกาะต่างๆที่ยึดได้เป็นฐานที่มั่น แล้วจากนั้นก็ขนเสบียงลงเรือเดินเลียบฝั่งต่อไป ระหว่างทางใครไม่อ่อนน้อมก็ตีเมืองรายทางมา เช่น ตีนักซอส ไปเกาะยูบัวก็เข้าตีเอริเทรีย โดยปิดล้อมเป็นเวลา หก วัน จนวันที่เจ็ดนะครับ มีชาวเมืองสองคนทรยศเปิดประตูให้ชาวเปอร์เซียเข้ามาได้ เอริเทรียก็โดนถล่มจนยับ จนกระทั่งเปอร์เซียนะครับสามารถขึ้นฝั่งที่ราบมาราธอนได้ การเตรียมการของฝ่ายเอเธนพวกเขาได้ส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากรัฐต่างๆในกรีก สปาร์ตาได้เคยสัญญาว่าจะช่วยรัฐเอเธนสู้รบ แต่เมื่อกองทัพเปอร์เซียขึ้นฝั่งที่อ่าวมาราธอนนั้น พวกเขามาไม่ได้นะ เพราะมีความเชื่อทางพิธีกรรม ต้องรอให้พระจันทร์เต็มดวงเสียก่อน จึงจะเดินทัพได้ สปาร์ตาจึงยังไม่สามารถที่จะส่งทหารไปช่วยรบได้ แต่มันก็มีนครรัฐพราเทียนะครับ ได้ข่าวว่าเอเธนกำลังเผชิญภัยคุกคามอย่างร้ายแรง รัฐนี้นะครับจึงส่งทหารที่มีอยู่ไปช่วยเอเธน โดยเดินทางตามสันเขาทางด้านใต้ของเทือกเขาไซเทรอน ข้ามแคว้นอัตติกา มุ่งสู่ทุ่งมาราธอน ร่วมกับกองทัพเอเธนได้ทันท่วงที ทุ่งมาราธอนนี้นะครับอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของแคว้นอัตติกาเหนือ มีอ่าวมาราธอนห่างจากกรุงเอเธนประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์ มีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม ในยุคนั้นไม่ได้ราบเรียบเสียทีเดียว เพราะประกอบด้วยลำน้ำ ภูเขา และหนองน้ำ ความมุ่งหมายของกองทัพทั้งสองที่เผชิญนั้น ฝ่ายหนึ่งต้องการที่จะชนะ ฝ่ายหนึ่งต้องการสู้เพื่อความอยู่รอด ศึกนี้จึงมีผลไปถึงอารยธรรมมนุษย์มาจนปัจจุบัน การวางกำลังรบในส่วนกรีกที่กองทัพเล็กกว่ามากนะครับ มีทหารราบจำนวนไม่เกินหลักหมื่นคนนะครับ ตั้งค่ายอยู่บนเนินเขา และก็สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของข้าศึกได้ ส่วนเปอร์เซียกองทัพนี้มีพลมหาศาลหลากหลายเชื้อชาติ ส่วนมากคุ้นเคยกับชัยชนะ จนแทบกล่าวได้ว่าไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้เลยทีเดียว การวางแผนการรบของกรีกนั้น ในกลุ่มแม่ทัพนายกองกรีกมีความเห็นเป็นสองทาง กลุ่มหนึ่งบอกว่าตั้งรับด้วยอาศัยชัยภูมิบนที่สูงกว่า เป็นการได้ภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบ ควรใช้ข้อดีนี้ในการประยุกต์กับกองทัพ ให้แข็งแรงและต้านทานการบุกโจมตี อยู่ในที่มั่น รอกองทัพจากสปาร์ตามาเสริมกำลัง แต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าควรรีบเข้าโจมตีเสียก่อนที่ฝ่ายเปอร์เซียจะจัดระเบียบกองทัพและพร้อมรบเต็มที่ โดยแม่ทัพที่สนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือเมเทียดิสนะครับ ตามข้อมูลระบุว่าเขารู้เหลี่ยมของกองทัพเปอร์เซียดี แต่การที่จะเป็นฝ่ายเข้าโจมตีก่อน เป็นการปฏิบัติที่มีความเสี่ยงสูงยิ่ง จะอย่างไรก็ตามนะครับ ผลสุดท้ายกรีกลงความเห็นว่าต้องบุกก่อนที่เปอร์เซียจะจัดทัพได้เสร็จ และด้วยความคุ้นเคยทางภูมิศาสตร์และยุทธวิธีที่ดีกว่าทำให้ฝ่ายกรีกสามารถตีโอบปีกของกองทัพเปอร์เซียได้ฝ่ายเปอร์เซียมัวแต่ดูเชิงอยู่หลายวันก็ถูกโจมตีด้วยการเข้าตีในรูปแบบที่ไม่เคยประสบมาก่อนกองทัพอันใหญ่โตถูกจำกัดให้อยู่ในพื้นที่แคบไม่สามารถใช้กำลังรบให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่จึงปราชัยอย่างเจ็บแสบตามหลักฐานว่าต้องสูญเสียทหารเป็นจำนวนมากนอกจากนั้นยังมีข้อมูลนะครับว่าในขณะที่เตรียมรบกองทัพเปอร์เซียบางส่วนแอบลงเรือเพื่อที่จะตลบหลังอ้อมไปตีเอเธนที่เมืองหลวงเลยแต่ว่าฝ่ายกรีกรู้ทันจากนั้นทัพกรีกได้ส่งนักวิ่งวิ่งจากสนามรบถึงเอเธนระยะทางกว่า สี่สิบ กิโลนะครับไปบอกผู้คนในเมืองว่าเราชนะแล้วและด้วยความเหนื่อยขั้นสุดพอพูดจบก็ล้มลงขาดใจตายทันทีและการวิ่งครั้งนี้ก็เป็นที่มาของชื่อการวิ่งมาราธอนนั่นเองแล้วก็ข่าวที่ส่งมานี้ก็ก่อความปิติให้แก่ชาวเอเธนโดยทั่วหน้ายกเว้นก็แต่คนขายชาติพวกนี้ได้ลักลอบขึ้นไปบนภูเขาใกล้กรุงเอเธนแล้วส่งสัญญาณโดยการอาศัยโล่ที่ขัดจนเป็นเงาสะท้อนแสงอาทิตย์ให้ทัพเปอร์เซียที่แอบตามมาตลบหลังมุ่งเข้าตีกรุงเอเธนก่อนที่มิทิอาดิสจะกลับกรุง แต่เคราะห์ดีนะครับที่มิทิอาดิสได้รู้ทันอยู่แล้วจึงเดาเรื่องได้ตลอดและรีบยกทัพกลับเมื่อทัพเรือฝ่ายเปอร์เซียจะเข้าโจมตีกรุงเอเธนก็ต้องเผชิญหน้ากันทัพฝ่ายเปอร์เซียเห็นจะสู้ไม่ไหวจึงรีบถอยกรูดแล้วก็ลงเรือออกทะเลอีเจียนกลับอาณาจักรของตน หลังจากศึกที่ทุ่งมาราธอนแผ่นดินกรีกอยู่อย่างปลอดภัยในช่วงหนึ่งเพราะกษัตริย์ดาริอุสแห่งเปอร์เซียยังคงยุ่งอยู่กับการปราบกบฏจนราวสิบปีหลังศึกมาราธอนดาริอุสสวรรคตเจ้าชายเซอร์ซิสพระโอรสขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเปอร์เซียแทนพระองค์เตรียมการฝึกเพื่อปราบรัฐกรีกต่อไปกษัตริย์เซอร์ซิสได้จัดการรวบรวมกองทัพอยู่ถึงสี่ปีและดำริจะเดินทัพขึ้นเหนือทำสะพานข้ามช่องเฮเลสปอนและเดินทางอ้อมมาตามชายฝั่งทะเลเข้าสู่คาบสมุทรกรีกแถมตัดคลองผ่านแหลมของเทือกเขาแอตโทสมีกองเรือเพื่อป้องกันตามชายฝั่งด้วยกองทัพเปอร์เซียครั้งนี้กล่าวกันว่ามีจำนวนมากถึงหลักล้านเลยทีเดียว ฝ่ายกรีกเมื่อรู้ข่าวก็เรียกประชุมเตรียมรับศึกในระหว่างนี้นะครับเทมิสโตคลิสยอดขุนพลของเอเธนได้แสดงเหตุผลให้เห็นว่าอนาคตของเอเธนขึ้นอยู่กับอำนาจทางทะเลเขาบิวนะครับจนสามารถโน้มน้าวให้ขุนนางแม่ทัพประชาชนในเอเธนนะครับเห็นชอบในการที่จะนำเงินจากเหมืองที่พบในลอเรียนไปใช้ในการเสริมสร้างกองทัพเรือให้แข็งแกร่ง ฝ่ายกองทัพเปอร์เซียขนาดยักษ์ได้เคลื่อนเข้ามาตีกรีกโดยใช้การเดินทัพทั้งสองทางก็คือทางบกและทางน้ำขณะที่ฝ่ายกรีกก็รอดักอยู่เช่นกันนะครับเอเธนอยู่ในที่ตั้งเหมาะกว่ารัฐอื่นที่จะต่อต้านการรุกรานทางเรือขณะที่ทางสปาร์ตาก็มีชื่อเสียงในการรบทางบกดังนั้นเลโอนิดัสผู้นำสปาร์ตาจึงนำกำลังทหารสปาร์ตาสามร้อยคนขึ้นเหนือไปยึดช่องเขาเทอร์มอพิเล โดยรัฐต่างๆได้ส่งกำลังมาร่วมถึง หกพัน คนเพื่อดักทางบก ส่วนกองเรือพันธมิตรกรีกเลือกใช้น่านน้ำอาร์ทิมิเซียมเป็นพื้นที่ทำการรบรอดักทางน้ำครับ โดยมีเอเธนเป็นแกนนำ ในการรบที่ช่องเขาเทอร์มอพิลีนะครับ เลโอไนดัสได้ต่อสู้ต้านทานกองทัพเปอร์เซียอยู่ได้หลายวัน เพราะภูมิประเทศเป็นช่องเขาเล็กๆ เกื้อกูลแก่ฝ่ายตั้งรับ ฝ่ายเปอร์เซียจะทะเลอะทะล่านะครับ เอากองทัพใหญ่เข้ามาพรวดทีเดียวก็ไม่ได้ ต้องทยอยผ่านช่องเขาเข้ามานะครับ แต่ส่งทหารมาเท่าไหร่ก็โดนรอดักโจมตี ทำให้ฝ่ายเปอร์เซียไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ว่ามันก็ดันมีกรีกแปรพักตร์นะครับ บอกทางขึ้นบนเขาจนได้ เปอร์เซียจึงส่งกองทหารไปตามทางบนเขานั้น แล้วสามารถอ้อมไปหากรีกได้ เลโอนิดัสเห็นว่าหากถูกล้อมดังนี้ต้องเป็นอันตรายอย่างแน่นอน จึงให้ทหารจากเมืองอื่นที่ยังมาไม่ถึงให้กลับไป คงเหลือแต่ทหารสปาร์ตาเท่านั้น เลโอนิดัสและทหารสปาร์ตาทั้ง สามร้อย คนนะครับเต็มกราฟทุกคน สู้รบกับทหารเปอร์เซียอย่างกล้าหาญ ว่ากันว่าขนาดหอกดาบหลุดจากมือแล้วยังคงสู้ด้วยมือเปล่า และในที่สุดทหารสปาร์ตานะครับก็จบชีวิตลงที่ช่องเขานั้น เฮโรโดตัสนะครับเขียนบรรยายว่าเลโอนิดัสถูกบั่นพระเศียรและพระกายาของพระองค์ถูกเสียบตรึง แล้วกองทัพเปอร์เซียก็มุ่งสู่เอเธน ในส่วนของการรบทางเรือนะครับ ในขณะที่ฝ่ายพันธมิตรกรีกในยุทธนาวีที่อาร์เตมิเซียม รู้ข่าวความพ่ายแพ้ของสปาร์ตาก็ระส่ำระสาย และเมื่อช่องเขาเทอร์มอพิลีเสียให้แก่ข้าศึก ทัพเปอร์เซียจึงสามารถเข้ายึดครองบิโอเชียและแอตติกาได้ จนต่อมาถึงเมืองเอเธน แล้วก็เผาเมืองเอเธนจนราบนะครับ ประชาชนต้องอพยพทิ้งเมือง แต่กำลังฝ่ายพันธมิตรเรือกรีกสามารถเข้าป้องกันนะครับคอคอดคอรินได้ ซึ่งเชื่อมแอนติกากับเพโลพอนนิสไว้ได้ ระหว่างนั้นกองทัพเรือกรีกถอยไปใช้เกาะซาลามิสเป็นฐานปฏิบัติการ เทมิสโตคลิสมีแนวคิดที่จะรบทางทะเล ยื่นไพ่ใบสุดท้ายนะครับ โดยที่มีแผนจะล่อให้กองเรือเปอร์เซียเข้ามาในน่านน้ำซาลามิสแล้วปิดล้อม ซึ่งกองเรือกรีกจะได้เปรียบเพราะว่าเป็นการรบในช่องแคบ อาศัยความสามารถและแท็กติกในการรบจะชดเชยเรื่องจำนวนที่น้อยกว่าได้ และเพื่อให้แผนนี้สำเร็จเทมิสโตคลิสเสี่ยงปล่อยด้านหลังให้เป็นช่องโดยไม่มีการป้องกัน ขณะเดียวกันก็มีการปล่อยข่าวลือ ว่ากองทัพเรือพันธมิตรกรีกกลัวและไม่ลงรอยกันเอง ทั้งยังเตรียมหนีออกจากการสู้รบด้วย ฝ่ายเปอร์เซียนะครับ แม้ว่าพระนางอาร์เทมิเซียแห่งคาเรียจะเตือนเซอร์ซิสว่าช่องแคบนี้เสี่ยงเกินไปที่จะรบ แต่ว่านะครับกษัตริย์เซอร์ซิสที่กำลังดีดอย่างขั้นสุดนะครับต้องการทำลายเรือกรีกอยู่แล้ว แถมเมื่อได้รับทราบข่าวกรีกแตกกันก็ยิ่งมั่นใจยิ่งขึ้น การจึงเป็นไปอย่างที่เทมิสโตคลิสคาดหวังไว้ กษัตริย์เซอร์ซิสหาที่เหมาะเหมาะชมการศึก สั่งให้เรือหลั่งไหลเข้าสู่พื้นน้ำอันแคบๆ กองเรือเปอร์เซียซึ่งมีจำนวนมากกว่านะครับ แต่อยู่ในพื้นที่จำกัดไม่สามารถใช้ความสามารถในการรบได้อย่างเต็มที่ ก็ไปติดแหงกอยู่ช่องน้ำนั้นนะครับ แต่ด้านกองเรือกรีกซึ่งใช้ขนาดเรือใหญ่กว่า แต่จำนวนเรือน้อยกว่าจึงสามารถดำเนินกลยุทธ์ได้อย่างง่ายดายโดยอาศัยแรงลมนะครับเข้าช่วยนะครับกองเรือเอเธนก็เบียดทำลายพายเรือของเปอร์เซียทำให้เสียการควบคุมนะครับแล้วก็พุ่งเข้าชนลำเรือเปอร์เซียจมเรือของเปอร์เซียลำแล้วลำเล่า หลังจากผ่านไป เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงการรบก็ยุติท้องน้ำเต็มไปด้วยซากเรือชายฝั่งเต็มไปด้วยซากศพเปอร์เซียแพ้ยับเยินส่งผลให้การบุกครองของเปอร์เซียชะงักงันพระนางอาร์เทมิเซียแห่งคาเรียจึงบอกว่าให้พอแล้วนะให้ทิ้งมาโดเนียสไว้ถ้าเขาทำสำเร็จเกียรติจะเป็นของท่านแต่ในทางกลับกันถ้าเขาล้มเหลวก็ไม่เป็นอะไรมากเพราะท่านจะปลอดภัยชาวกรีกต่างหากจะต้องผ่านความยากลำบากมากมายท่านเองก็บรรลุเป้าหมายสำหรับการมาแล้วเพราะท่านได้เผากรุงเอเธนก็คือประมาณว่านะครับเผาเมืองหลายเมืองของกรีกแล้วจะรบให้เสียอีกทำไมจนฝ่ายเซอร์ซิสนะครับสั่งถอนทัพแต่ก็ยังปล่อยให้แม่ทัพมาโดเนียสและทหารฝีมือดีทำสงครามต่อไป หลังจากชนะยุทธการเรือที่ซารามิสก็มีศึกขับไล่เปอร์เซียประปรายนะครับเช่นที่เมืองปราเทียชาวกรีกรวบรวมทัพฮอปไลต์จำนวนมากนะครับแล้วยกทัพขึ้นเหนือทั้งสองปะทะกันโดยทัพกรีกเป็นฝ่ายชนะสังหารแม่ทัพมาโดเนียสและปลดปล่อยบิโอเชียและแอตติกา ภายในวันเดียวกันนะครับทัพเรือกรีกเมื่อได้ยินข่าวชัยชนะที่ปราเตียนะครับก็จัดกำลังทำลายกองเรือเปอร์เซียในยุทธนาวีที่มิเคลีชัยชนะสองครั้งในวันเดียวทำให้การปกครองของเปอร์เซียสิ้นสุดลงจนส่งผลให้อำนาจของเปอร์เซียในทะเลอีเจียนลดน้อยลงแต่ว่ากรณีนี้นะครับมีนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่หลายคนสงสัยว่าศึกมิเคลีเกิดขึ้นในวันเดียวกับศึกปราเทียจริงหรือเพราะการสู้รบเกิดขึ้นเมื่อฝ่ายกรีกได้รับข่าวชัยชนะที่ปราเตียแล้วซึ่งสองแห่งนี้นะครับไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่อยู่คนละฝั่งของทะเลอีเจียนเลยทีเดียว ต่อมาทัพกรีกได้เก็บตกนะครับขับไล่เปอร์เซียออกจากหมู่เกาะอีเจียนและไอโอเนียจนทยอยหลุดจากการควบคุมของเปอร์เซียในเวลาต่อมาชาวเปอร์เซียก็หายไปอย่างไม่มีวันกลับมาอีกเลย และนี่ก็คือสงครามกรีกเปอร์เซียที่ทางเรานำมาเล่าในวันนี้หากขาดตกอะไรไปหรือออกเสียงอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ